ได้
อืม เคลือบเหรอ
ข้างหลังไม่ได้เคลือบเคลือบแต่ข้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะมีนา
รีวิวอะไร
ไอติมอะไรอ่ะ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ้าว
ขนมว่าง ของว่างรีวิวของว่าง
ของว่าง
ไหนอะ
ยอมยอม
นี่
อ่าอยู่
นี่
โอ้
นี่
อ้าวผิดด้านผิดด้าน
นี่ มันคืออะไรกับหัวกับหางแล้ว
กับหัวกับหางนี่นะ
อ้าวเหรอ มันคือไอติมชีส
ชีสซี่บาร์ เป็นขนม เอ้ยเป็นขนมเป็นไอติม
เป็นไอติมรสชีส
ไอติม
เป็นไอติมรสชีสมาใหม่ของ7-11
ใช่
น่ากินน่ะ
ชีสบาร์ไอติมนม
มาใหม่ ไอติมมาใหม่7-11 ชีสซี่บาร์ มันจะเป็นยังไงเนี่ยลองดิ
มาพี่มีนาแกะเลย
เสื้อแม่เหลืองอันนี้ก็เหลือง
ใครแกะลูก
โอ้แกะง่ายนะ
นี่เป็นไอติม
นี่
ชีสซี่
เป็นรูปชีส
เฮ้ยกลิ่นหอมๆอ่ะหอมหวานหวานอ่ะ
รูป ชีส
หอมชีส
เหมือนชีสป่ะไหนดูดิอันนี้
เฮ้ยกลิ่นหอมเฮ้ยหอมนะ
จะเป็นชีสซี่
ชีสบาร์
ลองจับดูดิ แกะดูหมุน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 
ว้าว
อ้าวด้านหลังอ้าว
หมุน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 
ด้านหลังโล่งเลย
ด้านหลังไม่มีเคลือบแต่ข้างหน้า
มาดูดิ
นี่ข้างหลัง
อ้าวข้างหลังไม่เคลือบเหรอ
ข้างหลังไม่ได้เคลือบเคลือบแต่ข้างหน้า
อ๋อ ดูข้างหลังไม่มีเลย
ข้างหลัง
สงสัยงบประมาณหมด
หมดงบ
งบได้แค่นี้ ข้างหลังก็ไม่เคลือบให้แล้วจะกินยังไง
ก็กินแค่ข้างนอก
กินข้างหน้า ชีสมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็น่าจะเป็น ที่เคลือบผสมอยู่ในไอติมมั้ง
อันนี้คือข้างหลังนี่เป็นเนื้อไอติม
เป็นเนื้อไอติม
ไม่จะเป็นเคลือบ
ก็ไม่รู้ไงว่าไอติมเนื้ออะไรเนื้อสีอะไร
รสชาติเป็นไงลองชิมดิ
อาพี่นากินเลย
ลองกัดดิ ค่อยกัด เป็นไอติมมาใหม่ของเซเว่น
รสนมผสมชีสเคลือบด้วยชีส
ร สชาติเป็นไงลูก แม่ชิมดิ
คือที่เคลือบมันจะแบบอันนี้แหละ แล้วก็เนื้อไอติมแบบ
ชีสมันอยู่ตรงไหน
มันหวานหวานเหมื
ไม่ยืดเหรอ
อน
ผสมกันไป
ขนม
จะผสมกัน
เนื้อไอติม
ไอติมเป็นรสนมผสมชีสหน่อยๆที่เคลือบนี่เป็นชีส
แต่ข้างนอก อ๋อเคลือบเป็นชีส
อร่อย
ข้างในก็จะเป็นนมผสมชีสด้วย
ชอบ
ใช่เป็นนมผสมชีสที่เคลือบช็อกโกแลตชีสข้างนอก
นี่ชอบชอบชอบ
อร่อย
นะ
โอ้โห เอามีน้ำกินครับลูก
กินเลย
เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อย ชอบ
แม่ลองหนึ่งทีดิ กลิ่นนะมันจะเป็นกลิ่นนะกลิ่นวานิลาปะ
เป็นรสนม
อ๋อรสนม
กลิ่นนมผสมชีส
ไม่ใช่วานิลานะ
ไม่ใช่วานิลาเป็นนม
กินนมผสมชีส อ๋อนมผสมชีส อ้าวกินให้หมดเลย กินนมผสมชีส
เขาให้กิน เขาให้กินไอติมเขาไม่ได้ให้ฟันเฉาะไอติม
ข้างในจะเป็นเคลือบชีสนะ
เป็นเคลือบชีสช็อกโกแลตชีส
อ๋อ
ช็อกโกแลตรสชีส
เป็นช็อกโกแลตรสชีส
ใช่
อ๋อมีรสช็อกโกแลต เดี๋ยวกินได้เลย
พี่มีนาชอบ
นี่ เดี๋ยวดิอ๋อมีนมมีชีส
นี่เป็นนมชีส
ข้างหลังก็จะเป็น นี่ไง
เขียนนี่ไง
ชีส ผลิตจากประเทศ
ไทย
จีน
จีนเนาะ
ผลิตจากประเทศจีน โอเคจะ2 กรัมอันนี้ก็ราคาประมาณ45 บาท
45 บาท
ที่7-11
ซื้อกินได้อร่อย
อร่อยนะอร่อยนะอร่อยดีโอเค
พี่มีนากินใหญ่เลย
โอ้วินาถ้าชอบคลิปนี้นะ
กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ